โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เอ่อ before the game นะครับ ก็จะมาถ่ายกิจวัตรประจำวันนะครับ ก่อนที่จะทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็จะมาเรียงเลยตั้งแต่ตื่นนอนนะครับ จนถึงแมตช์การแข่งขันนะครับ ว่านักกีฬาอาชีพนะครับ ผมนะครับทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเริ่มจากอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ช่อง PPKP Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ว่าจะเริ่มจากทำอะไรก่อนนะครับ ก็ตอนแรกก็เราก็ตื่นนอนเนาะพอเราตื่นนอนเสร็จนะครับสำหรับผมก็จะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะได้พร้อมสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็จะไปทานข้าวนะครับ จากนั้นก็จะไปรักษาเล็กน้อยนะครับ พอดีมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเนาะแล้วก็จะตามโปรแกรมของทีมนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวอาบน้ำก่อน <laughs> ไว้เจอกัน เดี๋ยวไปกินข้าว โอเค
โอเค มาเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทานข้าวกัน เดี๋ยวจะมาแจ้งโปรแกรมนะครับ วันนี้ทำอะไรบ้างเนาะ ตัวผมนะครับอยู่ทีมอุดรธานี เอฟ ซี นะครับ วันนี้จะทำการแข่งขันพบกับทีมระนองยูไนเต็ดอ่าทำการแข่งขันเป็นเวลา หกโมงครึ่งนะครับ ก็เราก็จะมาดูนะครับว่าทำอะไรกันบ้างก่อนเกมนะครับ ซึ่งนักกีฬาอาชีพแต่ละคนนะครับ เตรียมตัวอย่างไรบ้างนะแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป แต่นี่เป็นสไตล์ของผมเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทานข้าวกันนะครับ แล้วดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปนะครับโอเค แล้วก็อิ่มท้อง อิ่มท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะไปรักษานะครับอ๋อแล้วก็การรักษานะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนก่อนแข่งขันนะครับ จะต้องไปรักษาไม่ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับอาการแต่ละคนนะครับ ผมมีอาการตึงเล็กน้อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะไปที่คลินิกนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ทางทีมอุดรธานี เอฟ ซี นะครับ เพื่อที่จะไปรักษาเพื่อให้ร่างกายของผมพร้อมที่สุดนะครับ ในการเล่น ในการแข่งขันในวันนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ากิจวัตรประจำวันของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนนะครับแล้วก็ทุกทีมนะครับก็จะมีเอ่อ schedule นะครับหรือว่าตารางที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวไปรักษากันเลยครับ โอเคครับก็รักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เห็นจากภาพเนาะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารักษากายเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปรักษาใจนะครับทำบุญกันหน่อยนะครับก่อนแข่งเนาะเดี๋ยวผมจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ศาลหลักเมืองนะครับโอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลย สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีแล้วนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เอ่อคนชาวเมืองอุดรนะครับก็มาสักการะบูชานะครับ อ่าเป็นศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าท้าวเวสสุวรรณนะครับเห็นเนาะ ทุกคนก็ชาวเมืองอุดรนะครับก็จะมาสักการะที่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมไป บูชาก่อนสักการะก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวไว้ว่ากัน อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สุขกายสบายใจเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งนะครับก็จะเข้าโปรแกรมกับทีมนะครับก็จะมีนัดกินข้าวกับทีมนะครับตอนกลางวันเนาะตอนเที่ยงครึ่งฉะนั้นเดี๋ยวเวลาที่เหลือผมก็ไปพักผ่อนนะพักผ่อนกลับห้องพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปทานข้าวกับเพื่อนนะครับตอนเที่ยงครึ่งโอเคไว้เจอกันครับ จากที่เราไปพักผ่อนมาแล้วนะครับต่อไปก็ตามนัดเลยครับเที่ยงครึ่งนะครับไปทานข้าวนะครับกับทีมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับที่ร้านกาแฟทอแปดนะครับหรือว่า ที แปด อ่าเดี๋ยวเจอกันครับ อ่าก็มาถึงร้าน ที แปด แล้วนะครับ ก็นี่เลย สปาเกตตี้ไก่ผักนะครับ โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม ไม่รู้กินหรือฆ่าตัวตาย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมก็รับประทานอาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับว่าอะไรต่อไปนะ โอเค เจอกัน อ่าโอเคนะครับ ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปโปรแกรมต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟกันนะครับ ไปกระตุ้นหน่อย <laughs> ผมติดกาแฟนะครับ ติดจากคุณแฟนมาเลยนะครับ ติดกาแฟมากนะครับ ติดกาแฟแล้วก็ต้องไปกินกาแฟก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โห จะไม่มีสภาพเลย เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จนะครับ ก็จะรอตอนสี่โมงนะครับ จะมีไหว้ ไหว้ที่หน้าสนามนะครับ ไหว้เอ่อ ไหว้พระนะครับ ไหว้ศาลนะครับ ที่หน้าสนามก่อนที่เราจะเข้าไป warm warm up นะครับ แล้วก็ก่อนสี่โมงเนี่ยผมก็จะเตรียมตรงเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เตรียมของนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ warm up นะครับ แล้วก็ทำการแข่งขันนั่นเองอ่าฉะนั้นเดี๋ยวไปช่วงนี้ก็ relax relax ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขับรถไปที่ร้านกาแฟก่อน โอเคครับ อ่าตอนนี้ก็มากินกาแฟนะครับ แล้วก็มากับน้องๆฝึกงานด้วยอ่าทักทายหน่อยเร็วทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยเร็ว อ่าแล้วก็เลี้ยง โอ้โหกินบิงซู สบายใจนะครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนนะครับ แล้วก็ช่วงสี่โมงนะครับ ก็จะเข้าไปที่สนามนะครับ แล้วก็จะ เตรียมตัวนะครับทำการแข่งขันช่วงนี้ก็ relax นะครับ สบายๆ
สมาชิกคุณ
กิน
ไม่ผ่านมาตรฐาน
กาแฟกาแฟไปก่อน <laughs> โอเคครับ ไปเจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงตรงนะครับ ตามที่ทีมนัดกันไว้นะครับ ว่าคือมาไหว้ศาลก่อนนะครับ ที่หน้าสนามนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ให้กับนักเตะนะครับ เพื่อที่จะเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้นะครับ พบกับระนองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ อุดรธานี เอฟ ซี พบระนองยูไนเต็ดนะครับ เป็น match day ที่ สิบสอง สิบสาม <laughs> นะครับ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็มาเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ อ่ะตอนนี้ทุกคนก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไหว้พระนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศเก็บไว้ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ โอเค เจอกันครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ที่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะใกล้เวลา warm up แล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวนะครับทำการแข่งขันพบกับ ระนองยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาติดตามผลหลังเกมกันครับ
เอ เอ เอส Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมอุดรธานี เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านพบกับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ด โดยมีคุณอัครพร ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ทีมเยือนแกรนด์อันดามันขโมยมาแล้วครับ ไหลขึ้นมา เจษดาแทงออกมาให้กับเครคูรา จีเข้าไปในกรอบเขตโทษครับลูกนี้ได้เปิดไปเสาสองได้มงเต็มๆแล้วเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอองกุงมัน
โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับ
ชามสุดดีนเปิดมาแล้วได้มงด้วยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมงมามงกลับไม่โกงครับสำหรับ เปิดมาใหม่ลูกนี้เอาบอลแล้วเรียบร้อยเลยครับ โจมตีลูกกลางอากาศครับอุดรธานีได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งในคุ้มครองนาทีสิบแปดครับ และสุดท้ายครับคนที่มายิงประตูชัยให้อุดรธานีครับอาโนซูครับหม่งเข้าไปครับนาทีที่แปดสิบครับ วันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดทาง เอ เอ เอส Play ก็หมดลงแล้วนะครับ
กลับมาจบที่รถนะครับ พอดีวุ่นวายหน่อยนะครับ พอดีชนะนะครับ วันนี้ชนะนะครับ อุดรธานีนะครับสองนะครับ แล้วก็ระนองยูไนเต็ดหนึ่งนะครับ ดีใจมากนะครับ เป็นสามแต้มที่สำคัญมากนะครับ ในการที่ผมกับทีมนะครับ จะได้หนีจากโซนตกชั้น เออ ดีใจมากนะครับ ดีใจมากๆเลย วันนี้ก็ทีมของเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เอ่อสามารถขึ้นนำได้นะครับ แล้วก็สามารถยันไว้จนจบได้นะครับทำให้เราเฉือนชนะไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งในบ้านของเราเลยเออนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะครับยังไงก็ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์นะครับ ใช่นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง PPKP Channel นะครับ ใครสนใจใครชอบอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมทำมาในวันนี้นะครับ ใครอยากจะมีอะไร เอ่อเสริมเพิ่มเติมได้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับอ่าใครมีอะไรที่อยากจะสอบถามผมนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ในการเป็นนักกีฬานะครับอ่าโอเค ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ PPKP Channel นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ